นี่แหละครับ เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียว
ไปข้างหน้าเออเขาเขาขอเลขสามครับออกทีวีเลยถ้าเป็นระเบียบเลย
รัฐครับ ผู้ที่สี่ก็คือคุณตุ๋ยพิมพ์ดีครับส่วนส่วนจะมานะครับไม่เชื่อให้เราไปถามคุณพ่อกำนันดู ให้ไปถามที่พ่อผู้ใหญ่บ้าน ให้ไปถามที่พ่อสรวงนั้น ให้ไปถามที่พ่อที่แม่ไฟปกครองกันว่า พรรคภูมิใจไทย เราทำมาแล้ว และเราทำได้แต่ ผลงานเราคือพระเอกครับ เราได้มานั่งกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งถึงแม้ว่ารัฐถนนกองทุน พรรคภูมิใจไทยเราทำมาแล้วและก็ทำได้แล้ว ในเมื่ออสม ก็ได้แล้ว เออปปรก็เป็นคนของเรา ได้ช่วยเหลือได้จิตใจหลายคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ ไม่ว่าจะเป็นพอเต็กตึง นั่นที่ พรรคภูมิใจไทย ก็ยังสิพยายามผลักดันให้ผู้นำชุมชนได้มีรายได้ เพราะว่าผู้นำชุมชนขณะนี้ยังไม่มีรายได้ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่เคยคิดที่เสียสละเวลาอันมีค่า ช่วยเหลือไทย และก็เป็นการเพื่อมารับผู้ปัญหาดังกล่าว และก็ขอเชิญท่านแต่เป็นการเผาปัญหาอยู่ที่ปิ๊บกับเผาแล้วลงในปิ๊บ
ดินเฮ็ดกินหลายพื้นที่ หลายป่า ดังนั้นปัญหาหนึ่งนะครับก็เกิดอยู่บ้าน เนินหงทอง ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรผู้เดือดร้อนน้ำมือนี้ ที่ได้มาชุมนุมกันอยู่นาที่ดินจังหวัดหนองคาย บ่มีเจตนารมณ์เป็นอย่างอื่น เนื่องจากว่าปัญหามันหลายหมกหมมมาหลายตัวกับตัวกัน ดังนั้นมือนี้ โดยผู้สมัครสส ทั้งสสเขต ทั้งสสสัดส่วน สิได้มาเผาปัญหาเทียมอยู่หม่องนี้ ขอกราบเรียนมาบ่ได้เผาบ้านเผาเมืองแต่ที่เผาปัญหาทิมเพื่อให้พรรคภูมิใจไทยโดยผู้ที่ปรากฏตัวอยู่หม่องนี้ได้เข้าไปแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวหนองคาย ก็ต้องกราบขออภัยที่ในความบ่สะดวกแต่ว่าณมื้อนี้ เฮาได้สืบสานเจตนารมณ์ ถ้าหากเฮาได้รับเลือกตั้งเข้าไป เฮาจะไปร่วมงานกับส่วนราชการแก้ไขปัญหาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องที่ดินและกินให้กับพี่น้องชาว จังหวัดหนองคายให้เรียบร้อย ดังนั้นขอฝากครับ เมื่อนี้คารวานคนจนสิบเก้าจังหวัด ได้มาเผาปัญหา ให้กับพี่กับน้องชาวหนองคายถ้าหากได้เป็นผู้แทนก็ขอกราบเรียนว่าสิ ร่วมกับส่วนราชการแก้ไขปัญหานี้โดยด่วนครับขอขอบคุณมากครับ
ครับนี่คือเขาจะเริ่มทำการเผาคุณแม่สงีและพอสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสเขตนะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นอดีตแต่ว่าอนาคตการที่เป็นสสเพิ่มเหลือได้เป็นรัฐมนตรีครับ ลำดับต่อจากนี้ไป อยากให้ท่านเอกชัยอัศนีได้เว้าอีหยังกับพี่กับน้อง นี่คือผู้ที่ร่วมผลักดันเชิญท่านสสครับ
ครับ ตามเรียนพ่อพี่น้อง ชาวอำเภอเมือง ของเราผมเอกชัยหัสดีครับ พี่น้องครับ ที่ผ่านมาผลงานของพรรคภูมิใจไทยโดยประสานงานของผมเอกชัยหัสดีครับท่านเจริญจันทวงศ์ครับท่านชัยวัฒน์น้ำขันครับเพื่อนำพาพี่น้องเอาเอกสารสิทธิ์เพื่อนำพาพี่น้องไปหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านชวรัตน์ชาญวิรกูลท่านเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปหารัฐมนตรีซอย สุภชัยโพสุรัฐมนตรีซอยเกษตรจนนำพาซึ่งได้เอกสารสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วครับเก้าร้อยยี่สิบห้าแปลงมอบที่วันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาโดยท่านรัฐมนตรีซอยเกษตรได้เป็นผู้มอบพร้อมทีมงานและก็ขอขอบคุณท่านสมศักดิ์ทองศรีอดีตรัฐมนตรีคมนาคมที่ท่านได้ความเมตตาที่ท่านได้ความสงสารพวกเขาและก็ขอขอบคุณพรรคภูมิใจไทยเราเป็นอย่างไรครับผมเป็นนายกเทศบาลที่ตำบลจนวันเป็นมาแล้วสิบปีครับพี่น้องนะครับปีที่สามสมัยที่สามเป็นได้สิบสี่เดือนครับต้องลาออกมาเพื่อที่จะมาลงสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะมาหาสิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องไผ่ก็เป็นมาหลายสมัยแล้วล่ะครับเป็นแล้วเป็นเล่าสิบปีสิบสองปีก็เป็นมาแล้วจักพรรคใดได้กับบ่รู้ละแต่ขอผมขอโอกาสผมได้พรรคภูมิใจไทยนะครับสินำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายของเราให้พี่น้องเราไปใช้สิทธิ์วันที่สามมิถุนายนแปดโมงครึ่งถึงสามโมงแรงไปใช้สิทธิ์กาเบอร์สิบหกผมเอกชัยเบอร์สิบหกพรรคผมอัญชวรัตน์ชาญวิรกูลกับเบอร์สิบหกคือกันขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ
ครับ แต่ต้องหาวิธีแก้ไข เหตุจังไหนพี่น้องที่เหลือคุณภาพดีก็สามารถช่วยเหลือชาติบ้านเมืองได้ มีแต่พี่มีแต่น้อง วิธีการเดียวที่จะให้ประเทศไทยมีความปรองดองมีความสุขพี่น้องจะเพิ่มเพื่อกันจึงมีการนะครับเพราะว่าที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเอาไหมครับถ้าหากภูมิใจไทยเข้าไปเป็นรัฐบาลน้ำนมแม่ทุกหยดคืออนาคตของลูกนี่คือความภาคภูมิใจ
มาหนองคายผู้ฮักผู้แพงสุขุมคน กับผมครับนายเจริญจันทวงศ์ผู้สมัครสสจังหวัดหนองคายเขตสาม พรรคภูมิใจไทยเบอร์สิบหกพี่น้องครับให้การที่การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยวจะมาถึงครับอยากให้พี่น้องบ้านเฮาครับ เลือกพรรค ที่เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพี่น้องประชาชน กระทั่งกระทรวงมหาดไทยได้ตั้งงบประมาณอุดหนุนให้คือกัน นอกจากนั้นแล้วทางการตอบแทนของทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนครับทางผู้ใหญ่บ้านได้รับการตอบแทนแค่ สี่พัน บาทกระทรวงมหาดไทยกับได้ตั้งงบประมาณ อุดหนุนให้ปรับเป็น แปดพัน บาทกำนันครับแต่ก่อนเงินเดือนค่าตอบแทน
ค่ะ สวัสดีดีอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเศร้าหนองคาย เขียนแห่เขียนแห่ วงคาราวานคาราวานคนจน คาราวานคนจนนี่มากเขาว่าโอ้ยซุ่มนี่เพียงมาหาเสียงซอยผู้แทนโอ้ยกันซ่าซอยแต่เจ้าของนี่สิว่ามาได้อย่างยังสิว่าไปสมัครหัวกอดนี่ผู้แทน กันซอยเจ้าของผู้เดียวมายากจับปิดลูกอยู่หันสองคนเขาสิหนีไปบวชบ่ดอกยังแต่ไฟ มาเดี๋ยวนี้ก็อยากซอยพี่ซอยน้องซอยคนจนคือกันซอยพี่น้องเศร้าให้เศร้าหน้า เรียง บ่ว่าสิเรียงระบบระเบียบของกฎหมายนี่นะมองหันมาสมาสปกพี่น้องเว้าถึงสปกนี่ ระบบราชการนี่นะกับกฎหมายกับระเบียบของในบ้านจริงๆนี่ภาครัฐที่ผ่านมานี่ ล่าช้าหลายเพราะปันเตาล้านปี
ขบวนรถคันอื่นผ่านไปแล้วครับยกเว้นรถเครื่องเสียงครับ
ย่ำส่งเอกสาร ย่ำย่ำที่เฮาสิอยากได้สปกสิอยากได้เลี้ยงที่ดินจังสิ ไปตามขั้นตอนถึงได้แบบไปหอดเขามีแต่ตามขั้นตอนขั้นตอนโคตรโคตรแม่มันยากซ่าก็รอกกันเดียวเพราะว่าสิให้หลายอยู่ตั้งแต่คอยบ่เคยเป็นผู้แทนจักเสียยังซอยไต้หวันเลี้ยงที่ดินน้ำกินได้เนาะ ซอยไต้หวัน เลี้ยงไฟฟ้านี่ แห้งดีครับเพราะว่าเขาเตรียมโตหลายอย่างนะเตรียมเตรียมไฟฟ้าในประเทศไทยนี่นะ ตอนนี้เริ่มปลูกหญ้าหญ้านั้นมันมาแต่ฮังการีมันสิโตเร็วขนาดอายุมันนี่ประมาณ สี่เดือนถึงห้าเดือนนี่สูงถึงสิบเอ็ดเมตรตอนนี้พี่น้องประเทศไทยผู้ข่อยเอาว่าปลูกแล้วพี่น้องสิว่าเข้าใจหรอกเลี้ยงน้ำน้ำนั่นเทียอยู่ใกล้ก็ใส่บ่ได้ นั่นเทียน้ำอยู่ติดเฮาเฮาเอามาใส่บ่ได้คือกันกับถนนเขาเฮ็ดดอกแอมไว้ไปให้ไปหน้าก็บ่ได้ พี่น้องการพี่น้องไว้วางใจกะซอยข่อยจะเทียนก็ให้ข่อยไปเป็นผู้แทนน้องมึงนี่น่ะข่อยสิว่าเป็นว่าท่านประธานสภาที่เคารพเนาะสิว่าได้บ่ แต่อยากให้มันได้มีโอกาสอยากให้ คนจนมีโอกาสอยากให้พี่น้องมีโอกาสพี่น้องหลายคนนะเขาว่าถึงจุดนี้นะ มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง พรรคภูมิใจไทยเบอร์สิบหกกันพี่น้องไว้ใจพี่น้องเสียใจพี่น้องถ้าพิสูจน์กันก็ได้ว่า ถ้าเขาไปอยู่พรรคนี้นี่หรอกการเรียกพรรคภูมิใจไทยพี่น้องสิว่าผิดหวังนะเพราะว่าอย่างหน่อยก็มีเศร้าหน้าไอ้เติมอยู่หันหลายคนอยู่สี่ สิบสามสิบสี่คนที่กินกันตอนมอง กันนักการเมืองเขาจริงใจแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้เราก็พี่น้อง พี่น้องบอกวัตถุประสงค์บอกเป้าหมายมันชัดเจน ที่ผ่านมานะมันปกปิดบิดเบือนข้อมูลสื่อสารระหว่างรัฐกับประชาชนที่อยู่ติดดินอีดีนั่นมันมาถึงกันมันมีตั้งแต่ ผู้อยู่กลางๆนั่นเว้ากับกันมาตัวแทนนักการเมืองอยู่สิแต่หัวคะแนนกับพ่อเขาได้กันเลยเรียกเขาไปหรอกเราเรียกให้เดียวกันน้องเมืองเด้อมื่อนี้คนบ้านเฮามาหาเสียงพี่น้องพี่น้องต้องให้ความมั่นไว้ให้ความไว้วางใจ พรรคภูมิใจไทยเบอร์สิบหกไปจังสิได้เป็นสสแล้วพี่น้องข้าขอบคุณหลาย
แล้วก็พี่น้องครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเขาเดินทางไปที่โคกดวงดีเราหนองโน่มองที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมองที่รัฐมนตรีซอยสุภชัยโพสุได้ออกเอกสารสิทธิ์จำนวนเก้าร้อยยี่สิบห้าแปลงไปไปเบิ่งดูมันแปลงแจ้งไหนพาเราไปที่หอประชุมนะครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
นะครับผมสิบอกเด้อโคกดวงดีเราน้องโน่นี่ซื้อโคกดวงดี ท่านจงสากว่าตัดออกซะอันโคกนะว่าท่านบ้านดวงดีว่าท่าน ก็ก็ดีคือเป็นเบาอีหลีได้หรอผมว่าได้ เป็นอย่างไรได้โฉนดได้ได้ได้หนังสือสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งช่อช่างได้แล้วได้แล้วสี่ได้แล้วเก้าร้อย เก้าร้อยสี่สิบเก้าแปลงนะครับมันทั้งหมดพันกว่าแปลงที่ออกมารุ่นแรกนะครับ ที่พวกเขา ไปหาไปไป ยื่นความจำนงให้ครับทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยก็คือท่านเอกชัยที่ผู้หนึ่งเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนด้วยนะครับท่านเอกชัยหัสดี ขอขอให้ท่านยืนจังหน่อยนะครับท่านเอกชัยหัสดีครับ นะครับขอตบมือให้ท่านหน่อยครับเพราะว่าท่านเอกชัยหัสดีท่านนี้จะลงสมัครสสในเบอร์ พรรคภูมิใจไทยเบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหกนะครับแต่ว่าผมก็เว่าดีเหลือเกินเว่าเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าบ้านเราเจ็ดแปดร้อยคนเนี่ยครับบ้านมันนั่นมาดอนสวรรค์เนี่ย คืนนั่นนะครับคนมาร้องดีก็มีมาถามก็มีมา มาแบบว่าเออมันไม่ได้ดอกศาสนาตอนบ่ายๆบุญ เพราะว่าเขาเห็นมาแล้วมันไม่ได้เขาว่าน่ะ แต่ว่าคนที่จะขับเคลื่อนให้เป็นให้ ให้เป็นรูปธรรม
กราบสวัสดีครับพี่น้องจะกราบขอบคุณนะครับคุณลุงพิธีกร พี่น้องครับผมต้องขอโทษที่ได้ใส่แว่นตา ต่อหินครับ มันแสบถือแดด ดีใจครับพี่น้องครับตั้งแต่กี่กับพ่อกัน หมุนตะวันนะครับอยู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยวันเสาร์อาทิตย์ห้าโมง ฮอดทุ่มฮอดทุ่มหนึ่ง แล้วก็กองทัพบกทั่วประเทศ หกโมงฮอดสองทุ่ม แล้วก็ช่องสิบเอ็ดจัดอยู่แค่สามเดือน แล้วก็มาดีทีวีแล้วก็มายิ้มทีวีแล้วก็มาหาไทยชแนล นี่คือจ่าชาติเมืองขอนแก่นกับทีมงาน และก็มีเถาะเมืองอุดรเดี๋ยวนี้เห็นหน้าที่หลายอย่างขับรถส่งน้ำแข็งอยู่ครับ พี่น้องครับดีใจ ผมจ่าพงศ์สุรคามผอ.กองคาราวานคนจน พรรคภูมิใจไทย เมื่อนี้ดีใจได้มีโอกาสนะครับนำทีมผู้สมัครสสแบบสัดส่วน และก็สสแบบบัญชีรายชื่อ นั่นก็คือคุณแม่สะอิ่ง แล้วก็คุณพ่อคำตาข้าบุญจันทร์สองท่านนี้เป็นนักต่อสู้เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของคนปอซีมาเป็นสสซึ่งพรรคภูมิใจไทย เพิ่นก็เปิดโอกาสให้ลูกบ้านนอกคอกหน้าคือเฮาได้มีโอกาสมาเล่นการเมือง พี่น้องครับชนชั้นใดเข้าไปบริหารประเทศเขาก็ไปออกกฎหมาย ให้ชนชั้นนั้น พ่อค้าเขาก็เว้ากับพ่อค้า ในห่างก็เว้ากับในห่างแต่ว่า คนปสีซึ่งเป็นตัวแทนของคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ บอกเคยได้เป็นสสจักเถื่อ ซึ่งถือเขาดูถูกเหยียดหยาม ว่า บ่มีราคาว่าบ่มีค่า อย่างหน่อยผมเครียดครับแม่ผมจบป สี่ แม่ผมใส่สิน พี่น้องครับเลือกตั้งย่ำใดฝ่ายการเมืองชนะทุกครั้ง ประชาชนแพ้ทุกเทื่อ ถ้าประชาชนชนะต้องได้ถนนหนทางต้องได้โครงการใดนั่นใดนี่ เอาล่ะครับพี่น้องครับสมัยก่อนนายห้างนายทุนส่งงบมาสนับสนุนภาคการเมือง พอเลือกตั้งเสร็จเขาก็ส่งคนของเขามาเป็นรัฐมนตรี พี่น้องครับมื้อนี้พร้อมไปสิให้ตัวแทนคนบ้านนอกคอกนาเขาไปเป็นผู้แทน ถ้าพร้อมแล้วสวดสวดให้ย้ายสะอิ่งครับแต่ว่าท่านเห็นเราให้เชิญขึ้นเวทีทุกคนนี่คือผู้นำทัพบัญชีรายชื่อ พอคำตาแค้นบุญจันทร์ครับอยู่ใส่นอกนะครับเชิญในเวทีได้พร้อมกันเพราะว่าเขาเสียแบบรวบรัดเพราะว่าเขามีการถ่ายทอดสดออกโทรทัศน์พร้อมและก็ผ่านอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลก กล้องทอดแต่แน่อยู่นี่ผมไม่เห็นเห็นนะครับอันนี้ถ่ายทอดสดคำตาแค้นบุญจันทร์ อันนี้ก็คือรถถ่ายทอดเว็บไซต์เว็บของพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวนี้นักข่าวอยู่กรุงเทพกำลังนั่งเบิ่งอยู่หน้าเว็บและก็นั่งเบิ่งอยู่หน้าจอทัศน์โทรทัศน์หลายๆช่อง นะครับอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย แล้วก็ทีมงานบรรดาผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อบ่ว่าสิเป็น ดาบตำรวจโกนวราธรรมกุลครับจากจังหวัดหนองคายครับเช่นครับ คุณประเสริฐชินศรีครับอันนี้มาจากสมัชชาคนจน ผมไม่ใช่ลูกหมอแต่ผมเป็นลูกหม้อของสมัชชาคนจนครับ และวันนี้คุณธนัทนาคจันทึกครับอยู่ชัยภูมิ